วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตวิธีการประกอบคอมพิวเตอร์ค่ะอุปกรณ์ตัวแรกของเรานะคะคือไทควงค่ะเมนบอร์ดค่ะทานไบออสค่ะ CPU ค่ะเราจะมาใส่ CPU กันนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็จะเปิดพ็อกเก็ต CPU ออกมานะคะใส่ CPU ลงไปค่ะแล้วก็ปิดล็อกให้เรียบร้อยค่ะต่อไปค่ะใส่ทานไบออสค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสาย HD Audio ค่ะใส่เข้าไปที่ช่องเสียบสาย HD Audio ที่เมนบอร์ดเลยค่ะต่อไปนะคะจะเป็นสาย USB ค่ะเสียบเข้าไปที่ช่องสาย USB ที่เมนบอร์ดเช่นเดียวกันค่ะดูนะคะว่าตรงล็อกหรือเปล่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นสายสัญญาณต่างๆนะคะเวลาเสียบเนี่ยเราจะต้องดูด้วยนะคะว่าสัญลักษณ์ที่บอร์ดเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะเราจะสังเกตจะมีตัวอักษรบอกนะคะแลวจะเป็นเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบค่ะ mm. เพื่อแสดงการเสียบของแต่ละสายค่ะเสียบทุกๆสายให้ครบเลย เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเป็นตัวฮีตสิงคค่ะเราก็จะใส่ตัวฮีติงคนะคะเข้าไปตามล็อกที่เขากําหนดมานะคะใส่เข้าไปเลยแล้วก็ขันน็อตค่ะต่อไปนะคะเราก็จะนําเมนบอร์ดนะคะติดตั้งเข้ากับเคสค่ะ ตรงบล็อกมันนะคะแล้วก็จะทำการใส่น็อตนะคะแล้วก็ขันให้เรียบร้อยค่ะอุปกรณ์ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น power supply ค่ะแล้วก็ฮาร์ดดิสค่ะเราจะเอาตัว power supply นะคะใส่เข้าไปที่เคสค่ะแล้วก็ขันน็อตด,ด้านหลังเคสนะคะให้เรียบร้อยค่ะแบบนี้ต่อไปค่ะ ฮาร์ดดิส์นะคะเราจะใส่สายที่มีชื่อว่าสายซา t a านะคะต่อเข้าไปเลยกับฮาร์ดดิส์นะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็นำสายไฟเลี้ยงนะคะจาก p าวเวอร์สายเนี่ยต่อเข้าฮาร์ดดิส์เลยค่ะแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะใส่เข้าไปในช่องของฮาร์ดดิส์นะคะแล้วก็คันน็อตให้เรียบร้อยค่ะสายนี้นะคะก็คือสายไฟเลี้ยง4พินน่นเองนะคะก็จะใส่เข้าไปในช่องเสียบของเมนบอร์ดค่ะ สายต่อมานะคะจะเป็นสายไฟแรง24พินค่ะใส่เข้าไปเลยที่ช่องของเมนบอร์ดเช่นเดียวกันค่ะต้องสังเกตดูให้ตรงล็อกเลยนะคะจะมีล็อกของมัน่าแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นสายไฟแรงพัดลมค่ะเสียบเข้าด้วยกันเลยต่อมานะคะคือแรมค่ะการใส่แรมนะคะเราจะสังเกตนะคะที่สล็อตแรมค่ะ โดยให้ตัวแรมกับสล็อตแรมนะคะจะต้องตรงกันค่ะตกวดดูสายให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ใส่ค่ะไปนะคะปิดเคสค่ะก็จะเป็นการสิ้นสุดการประกอบคอมแบบง่ายๆแล้วละค่ะประกอบคอมครั้งหนึ่งเท็จหนึ่งหนึ่งนี่ทำอะไรนี่สเลดมา ทำเองก็ได้5 4 3 2เ้าสัอดี่กับเราไม่ต่อไปไม่ต่ออ่ะเ่อนเลื่อนเ่อต้องเรียบห้อยด้อหรือว่าเห็นเอใส่บ็อกเซอร์ถ่ายสามหน้าร้อนแอคชั่นมาองอัดอะไรใช่ป่ะรับก่อน5 4 3 2